อยู่ดีมีแฮงกับโคกหนองนาวันนี้จะพามาติดตามจังหวัดอุบลราชธานีจัดเวทีเสวนาพูดคุยในประเด็นเหลียวหลังแลหน้าโคกหนองนาสู่ปี 2565 เป็นการเตรียมความพร้อมในการเป็นต้นแบบการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ นายทรงพลวิชัยขัตคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านเป็นประธานในการจัดกิจกรรมเสวนาเหลียวหลังแลหน้าโคกหนองนาสู่ปี 2565 โดยภาคีเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติเซฟอุบล จัดขึ้นที่แปลงโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลพื้นที่ของนายสมคิดวงศรีอยู่ที่บ้านดอนขวางหมู่ที่ 5 ตำบลนาข่ายอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีผู้เข้าร่วมเสวนาก็มีทางด้านพระพิพัฒน์วชิโรภาสผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยนายทรงพลวิชัยขัตคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายอมรพรหมสอนนายอำเภอตาลสุมนายวิราชบุญโตผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีนายธงชัยครุฑเสนผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนผู้แทนพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีนายสมพงษ์คำศรีประธานภาคีเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติกลุ่มเซฟอุบลและตัวแทนเครือข่ายจาก4เขตในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีในปี 2563 ภาคีเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติกลุ่มเซฟอุบลยังได้รับงบประมาณจากจังหวัดอุบลราชธานีในการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลงบพัฒนาจังหวัดปีงบประมาณ 2563 จำนวน 25 แปลงและได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายบวรบ้านวัดโรงเรียนราชการในการขับเคลื่อนโครงการจนได้รับการยอมรับและเป็นต้นแบบในการดำเนินงานทั่วประเทศซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการพบปะพูดคุยถึงความสำเร็จแสดงผลผลิตที่ได้จากโคกหนองนาทั้ง 25 แปลงตลอดจนปัญหาอุปสรรคแนวทางแก้ไขรวมถึงการวางแผนการดำเนินงานของภาคีเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติกลุ่มเซฟอุบลในปี 2565 สำหรับความคาดหวังในอนาคตหรือว่าการแลหน้านายทรงพลวิชัยขัตคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านบอกว่าแนวนโยบายที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ได้มอบหมายให้กับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดแบ่งเกรดการดำเนินงานแปลงโคกหนองนาออกเป็น3ระดับเพื่อให้มีการส่งเสริมสนับสนุนอำนวยความสะดวกช่วยเหลือให้ตรงจุดและทั่วถึงตามระดับการพัฒนาและทราบถึงจุดเด่นจุดด้อยในแต่ละแปลงนอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานียังได้มอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้เปิดกลุ่ม LINE Open Chat เพื่อหาตลาดนำผลผลิตจากเครือข่ายโคกหนองนาหรือเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษหรือยูกรีนโดยให้ส่วนราชการรวมถึงนายอำเภอได้ทำการเปิดตลาดโคกหนองนาในพื้นที่ของตนเริ่มจากบริเวณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีและที่ว่าการอำเภอรวมถึงจัดระบบการส่งสินค้าเพื่อจำหน่ายขายในเขตตัวเมือง ทางด้านพระพิพัฒน์วชิโรภาสที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยถึงข้อมูลเกี่ยวกับโครงการว่าในขณะนี้มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วร่วม 3,000 ราย รวมพื้นที่กว่า 20,000 ไร่ โดยได้ส่งข้อมูลให้สำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพื่อเชื่อมโยงพื้นที่เขตเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย การปลูกป่าแหล่งน้ำและระบบสาธารณูปโภคต่างๆ โดยมีการวางแผนการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม ก่อนนำเสนอเข้าแผนของจังหวัดเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณต่อไป นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดการแบ่งปันและแลกเปลี่ยนผลผลิตจากโคกหนองนา ให้แก่ผู้ยากไร้หรือครัวเรือนยากจนปีละ 1-2 ครั้ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่น ร่วมกับภาคีเครือข่าย ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงในขั้นก้าวหน้าต่อไป และนี่คือเรื่องราวดีๆ ในช่วงของอยู่ดีมีแหงกับโคกหนองนาครับ